ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหน่พาไปวัดกษัตราธิราชวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดกษัตราธิราชวรวิหาร หรือวัดกษัตรา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างโดยพระมหากษัตริย์ หรือตระกูลกษัตริย์ จึงได้ชื่อว่าวัดกษัตรา ภายหลังเมื่อเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศร์ได้ทรงบูรณะใหม่ทั้งพระอาราม พร้อมตั้งชื่อว่าวัดกษัตราธิราช และต่อมาเจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ก็ได้ปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมทำให้วัดกลับมามีพระสงฆ์จำพรรษาอีกครั้ง พระประธานในอุโบสถคือ พระพุทธกษัตราธิราช ปางมารวิชัย งดงามทรงคุณค่า ถือเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญคู่เมืองอยุธยาค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องสโหน่บ้างนะคะ